วารสารฉบับนี้ประเมินว่าสุนัขในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม มีทั้งหมด สิบสองจุดแปด ล้านตัว ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเทียบอย่างง่ายๆ แปลว่าขณะนี้น้องหมาน่าจะมีถึง สิบสาม ล้านตัว
SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ SumUp นะครับ ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับ เราพบกันนะครับสำหรับรายการ SumUp นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ประมาณ สองทุ่มโดยประมาณนะครับ ทาง Facebook YouTube นะครับ แล้วก็ Podcast Spotify Connect the Dot เติม S แล้วก็ ที เอช ด้วยสำหรับ Podcast Spotify นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด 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 กดกดเดี๋ยวนี้เลยฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Connect the Dots รวมทั้ง SumUp ด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเรานำบทความมาจาก Tales of Number ครับ เพราะตัวเลขไม่เคยหลอก แต่กำลังบอกอะไรเราบทความของคุณอนาทิพย์จักรลานุวัฒน์นะครับ พูดถึงเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ ถามคุณผู้ชมก่อนดีกว่า ที่บ้านคุณผู้ชมเลี้ยงสุนัขไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเลี้ยงสุนัขกัน คุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้อ่านบทความนี้แล้วนะ ซึ่งเป็นบทความของ Connect the Dot ของเรานะครับ แต่คุณผู้ชมลองทายว่าสุนัขในประเทศไทยน่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ อ่ะ ลองคิดฮะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาฮะ หลักล้านแน่นอน ล่าสุดนะครับเขามีงานวิจัยของวารสารนะครับ Frontier in Veterinary Science ครับ ฉบับเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วเนี่ยนะครับ วารสารฉบับนี้ประเมินว่าสุนัขในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม มีทั้งหมด สิบสองจุดแปด ล้านตัว หลายคนบอกอ๋อแล้วที่มาบอกมันเกี่ยวอะไร ถ้าเราไปดูข้อมูลทะเบียนราษฎร์ก็คือจำนวนประชากรของคนไทยเราทั้งหมดนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยมีเด็กหรือว่าประชากรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบสองล้านแปดแสนคน ขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายความว่าเมื่อย้อนไปตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยเราจะมีน้องหมาและเด็กเท่ากันครับ แต่คุณผู้ชมด้วยความเคารพน้องหมากับคนอะไรเกิดเยอะกว่ากันนะคุณผู้ชม <laughs> แน่นอนครับน้องหมาสิครับคุณผู้ชม เพราะว่าการประเมินของทีมวิจัยก็บอกว่าอัตราการเติบโตของประชากรน้องหมาทั้งหมดในไทยน่าอยู่ที่ปีละประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทุกปีเราจะมีน้องหมาเพิ่มขึ้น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  ในขณะที่อัตราการเกิดของคนไทยหรืออัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรเราทราบอยู่แล้วนะว่ามันถ้าเป็นกราฟเนี่ยมันปักหัวลงอยู่แล้วมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และลดลงเรื่อยๆนะครับ ตามสังคมผู้สูงวัยในปัจจุบัน และเด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงตามไปด้วย ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันยี่สิบสาม ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเทียบอย่างง่ายๆ แปลว่าขณะนี้น้องหมาน่าจะมีถึง สิบสาม ล้านตัว บางคนบอกว่า จะนับน้องหมายังไง คุณผู้ชมครับ ในจำนวนนี้เรานับเฉพาะน้องหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งในงานวิจัยเขาก็ประเมินว่าถ้านับเฉพาะน้องหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยง น่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านตัว มันก็น้อยกว่าจำนวนคนที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีหรือเด็กนะสิในเมืองไทย แต่จริงๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ การเทียบสัตว์เลี้ยงรวมๆกับเด็กเลยหรือพูดง่ายๆคือ มันไม่ควรที่จะนับแค่น้องหมา มันต้องนับน้องแมวด้วยเพราะคุณผู้ชมบางท่านก็คงเลี้ยงน้องแมวแบบสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกัน ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าในประเทศไทยเราไม่ได้มีการประเมินนะว่าจำนวนแมวแบบละเอียดและหมาเนี่ยเกิดเท่าไหร่อะอย่างคนเราเกิดพอมีคนเกิดโรงพยาบาลหรือว่าผู้ใหญ่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไปแจ้งเกิดที่อำเภอแจ้งเกิดที่เขตถูกไหมครับแต่น้องหมากับน้องแมวลูกออกมาทีเป็นสิบ สิบตัวเจ้าของเคยไปแจ้งไหมฮะกรมปศุสัตว์ไปแจ้งไหมล่ะที่ปศุสัตว์จังหวัดเนี้ยบอกว่าเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวแล้วมีลูกเป็นสิบ สิบตัว ไม่มีครับไม่มีใครไปรายงานแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจำได้ว่าเคยมีแนวคิดเรื่องของการจะฝังชิปน้องหมาจำได้ไหมฮะหรือการฝังชิปน้องแมวเพื่อเราจะได้ทราบว่ามีจำนวนประชากรน้องหมาน้องแมวเนี่ยจำนวนเท่าไหร่กันแน่แต่แน่นอนครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นการจดทะเบียนหรือว่าการไปลงทะเบียนน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นและในเมื่อเราไม่เคยมีการประเมินตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่ในปี สองพันยี่สิบ มีการประเมินครับคุณผู้ชมครับมีข้อมูลบอกว่าประเทศไทยเราน่าจะมีแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ สามล้านสามแสนตัวและปัจจุบันคุณผู้ชมคิดว่าตัวเลขนี้จะลดลงไหมครับมันไม่น่าลดลงหรอกมันต้องมีเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับดังนั้นถ้าเรารวมน้องหมากับน้องแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะไม่นับจรจัดไม่นับที่อยู่ตามวัดเนี่ยน่าจะมีถึง สิบสี่ล้านห้าแสนตัวแน่ๆเป็นขั้นต่ำและจำนวนนี้ก็น่าจะมากกว่า เด็กที่เกิดในประเทศหรือเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแน่นอนดังนั้นปัจจุบันนี้ครับเราก็สรุปกันอย่างง่ายๆว่า คนมีสัตว์เลี้ยง มากกว่ามีลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาง่ายๆคุณผู้ชมบางคนหรือคุณผู้ชมที่มีเพื่อนที่เขาเลี้ยงน้องหมาน้องแมว เขาเรียกน้องหมาน้องแมวว่าลูกด้วยซ้ำหรือเดี๋ยวนี้เราเรียกว่าน้องถูกไหมฮะสมัยก่อนเราไปเรียกขอขออนุญาตไอ้หมาไอ้จุดจุดจุดชื่อนั้นชื่อนี้ที่เป็นน้องหมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชมเราเรียกว่าอะไรน้องบางคนเรียกลูกในประเด็นในเชิงหน่วยงานราชการอย่างที่ผมบอกไปว่ามันถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่เอ๊ะถ้าเราต้องการจะรู้ว่าจำนวนน้องหมาน้องแมวเอาแค่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับคุณผู้ชม มันมีจำนวนเท่าไหร่ การจดทะเบียนการลงทะเบียนก็ไม่มีการฝังชิปน้องหมาน้องแมวมันไม่เคยเกิด คำถามก็คือ ภาคธุรกิจเขาเดินไปก่อนหน้านี้แล้วเรามักได้ยินคำศัพท์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งจริงแล้วไม่มีในบทความแต่คำศัพท์หนึ่งในทุกวันนี้ก็คือ pet humanity นั่นก็คือหมายความว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเหมือนกับคนมันเป็นเทรนด์อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับและก็จะเป็นเทรนด์ในระยะยาวด้วยเรากลับมาที่บทความครับเพราะว่าคุณอนาทิพย์เองบอกว่าตอนนี้เนี่ยการที่มีสัตว์เลี้ยงมากกว่าเด็กอย่างเช่นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้านับสัตว์เลี้ยงรวมๆแล้วจะมีสัตว์เลี้ยงมากกว่าเด็ก และถ้าดูจำนวนแบบอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสาม นะคุณอนาธิปบอกว่าประชากรหมาแมวอเมริกาที่เป็นสัตว์เลี้ยงมีถึง หนึ่งร้อย ล้านตัว ในขณะที่เด็กอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนเท่านั้น คุณผู้ชมเห็นช่องว่างไหมฮะ น้องหมาน้องแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยร้อยล้านตัว เด็กเนี่ยเจ็ดสิบ ล้านคนในอเมริกา และช่องว่างเนี่ยมันจะห่างขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราบอกว่าอเมริกาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แน่นอนครับเทรนด์นี้มันก็น่าจะเหมือนกันในประเทศไทย แต่ภาคธุรกิจเขารู้ครับว่ากลุ่มคนรุ่นที่เป็นพ่อแม่ของสัตว์เลี้ยงที่สำคัญที่สุดในยุคนี้คือกลุ่มคน Gen Y กลุ่มประชากรที่เลี้ยงสัตว์มากเป็นพิเศษ เขาเลี้ยงแบบโอ้ยลูกลูกเห็นไหมคุณผู้ชมเวลาเขาเลี้ยงเขาบอกว่าเป็นลูกเลยอ่ะ ซึ่งความรักความผูกพันแบบนี้ อาหาร แชมพู การรักษา เสื้อผ้า ของเล่น บางคนบอกแพงกว่าคนอีกตอนนี้คุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงอ่ะและมันเป็นสิ่งที่ควบคู่กันครับ เพราะว่าสังคมไทยเราตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเป็นสังคมที่เป็นสังคมผู้สูงวัย ส่วนคนรุ่นหนุ่มสาวรุ่น Gen Y Gen Alpha ต่างๆเหล่านี้ มีลูกช้าจนถึงขั้นบางคนไม่มีลูกครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นการมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็เป็นการสร้างสมดุลให้กับชีวิตครอบครัว แล้วก็การมีสัตว์เลี้ยงก็เป็นคำตอบของหลายๆคนด้วยนะครับ และมันจะเป็นเทรนด์ระยะยาวที่มาช้าๆแต่คุณอาทิตย์บอกว่าในอนาคตมันจะมาแน่ๆ ดังนั้นพวกธุรกิจต่างๆ เขาก็มีการไปจับจองตลาดนี้กัน และตลาดนี้โตมากตอนไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับ โดยเฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราย้อนไป สองถึงสาม ปีที่แล้วจำได้ไหมฮะ งานเราก็ไม่ได้ออกไปทำงาน เรียนแล้วก็แทบจะอยู่ที่บ้าน work from home work at home กันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่ามันเติบโตสวนทางกับหลายๆธุรกิจเลยในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ นี่คือความน่าตื่นเต้นที่ช่วงโควิดเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้อุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงเติบโตในระดับโลก แล้วก็รวมทั้งตัวเลขการเติบโตของสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นที่วันนี้เราเล่าให้ฟังเนี่ยครับคุณผู้ชมลองคิดครับว่าในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตลาดเรื่องของสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวต่างๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้แน่นอน ถ้าเราย้อนไปคุณผู้ชมสมัยก่อนห้างสรรพสินค้าโอ้โหเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้เลยนะฮะห้างต่างๆบอกไม่ให้เอาเข้าเลยแต่ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆจะเป็น Pet Friendly มากขึ้น Pet Friendly ก็เป็นคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในยุคนี้เหมือนกันครับ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่ามันเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง เราสามารถจะจูงน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะครับผมในห้างสรรพสินค้าได้ไปเหมือนเราพาไปเดินเที่ยวแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว หรือแม้แต่คอนโดมิเนียมโอ้โหปัญหาสุดฮิตครับคุณผู้ชมครับ แอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเห่าเสียงน้องหมาน้องแมวไปร้องนิตินิติบอกให้จัดการปรากฏว่าคุณผู้ชมครับมีเรื่องฟ้องร้องกันถึงขั้นถึงโรงถึงศาลกันมาแล้วมีต้องการปรับเงินปรับทองมาแล้วแต่ในยุคนี้เปลี่ยนใหม่หลายคอนโดมิเนียมที่สร้างใหม่ประกาศเลยบอกว่าโครงการของฉันเป็นโครงการที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้อย่างเปิดเผยเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวได้เลยแต่จริงๆนอกเหนือจากภาคธุรกิจครับสิ่งที่น่าสนใจคุณอาทิตย์บอกว่า มันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องมีการออกแบบเมือง เพื่อให้เป็นมิตรกับคนที่เลี้ยงสัตว์มากกว่านี้เพราะจะเป็นการออกแบบสวนสาธารณะสวนสาธารณะบางแห่งอาจจะยังไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าไปเพราะอะไรรู้ไหมครับกลัวว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยจะไปกัดต้นไม้จะไปทำให้สวนเนี่ยไม่สวยงามสวนเกิดความไม่สะอาดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะต้องมีโซนสำหรับสัตว์เลี้ยงในสวนสาธารณะรวมไปถึงรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ปัจจุบันนี้ตามข้อมูลที่เรามีเนี่ย ไม่ได้อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนรถไฟฟ้าบางคนอาจจะบอกแอบแอบหรือเปล่าแต่โดยหลักคือไม่อนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นเราอาจจะต้องคิดถึงประชากรน้องหมาน้องแมวเหล่านี้ด้วยหรือไม่ว่าถ้าคนที่เขาเลี้ยงน่ะแล้วเขาบอกเออวันนี้อยากจะพาไปเที่ยวห้างที่นู่นที่นี่อยากจะพาไปที่นู่นที่นี่และเอาขึ้นรถไฟฟ้าได้หรือไม่ซึ่งคุณอนาธิปบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยหลายๆประเทศอนุญาตให้น้องหมาน้องแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยขึ้นไปบนรถไฟฟ้าได้แล้วพร้อมกับเจ้าของ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับคือตลาดที่กำลังจะเปิดกว้างมากขึ้นดังนั้นเรานำสิ่งนี้มาจากนี่ฮะ Tales of Number เพราะตัวเลขไม่เคยหลอกแต่กำลังบอกอะไรเราซึ่งเป็นบทความของคุณอนาธิปจักรานุวัฒน์นะครับ ConnectTheDots เราเปิดกว้างนะครับสำหรับคอลัมนิสต์นะครับในการที่จะแสดงความเห็นในการที่จะแสดงมุมมองต่างๆด้วยนะฮะบทความที่นำเสนอนะ ConnectTheDots ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็ได้นะครับรวมทั้งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับเราได้เหมือนกันนะครับว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เรานำเสนอจากบทความของคอลัมนิสต์ด้วยหรือไม่นะครับและนี่คือ SumUp ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกช่องทางของ ConnectTheDots ของเรานะครับ Facebook YouTube นะครับ ConnectTheDots แล้วก็รวมทั้ง Podcast Spotify ของเรานะครับ ConnectTheDots เติม S แล้วก็ ที เอช ด้วยนะครับรวมทั้งเราจะมีช่องทางอื่นในอนาคตและเราจะมีรายการใหม่ๆเนื้อหาใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามนะครับและก็ติดตาม SumUp ได้นะครับเรามีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปติดตามกันได้ครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ